เทสก็ยังไม่ผ่านเอา
โคตรเปลืองเมมไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกำกับเดี๋ยวจ้าพวกแกทำมันก็ทำไม่ได้ ให้เพื่อนมีสติ
เจอคนหมดสติ เปิดความปลอดภัย ปลอดภัย
กูนึกว่าเรียนรอดอไอ้สัส
ก็ ประเมินผู้ป่วย ในการเขย่าไหล่เบาๆ ผู้ป่วยคุณครับคุณคุณเป็นไงบ้าง ไม่มีการตอบสนองผู้ป่วยหมดสติครับ
ลืมขั้นตอนไหนหรือเปล่า
เช็คเช็ค cardio
เรียกว่าหมดสติไม่หมดไม่รู้สึกตัวต้องดูอะไรอีกบอกก่อนบอกอาจารย์ก่อน
ไม่รู้สึกตัว
แล้วดูอะไรอีก
เช็คชีพจร
ไม่มีชีพจร
แล้วดูอะไรอีก
การหายใจครับ
ดูการหายใจกับชีพจรทำพร้อมกันได้ไหม ได้สิเออเอา
ชีพจร ครับ การหายใจ ครับ
ทำไงต่อ ตัวเองเป็นคน manage เองทำไงต่อ
ก็เช็คโทรไง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโทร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 
โทรอะไร
โทรหนึ่งหกหกเก้า
อืม
ไปโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้านะครับ แล้วบอกว่า อ่า พบผู้ป่วย หมดสติอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยบูรพาครับ ข้างป้อมยาม อ่า ก็ พบหนึ่งคน ผมนายนวัฒน์เกมตรงกำลังจะ ทำ CPR ครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ครับ ดูที่ตำแหน่ง
ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรจริง
ไทฟอยด์แล้วก็วัดขึ้นมาสองนิ้ว
ทำท่า
นั้นก็ใช้ส้นมือ วางลงไปตรงกลางหน้าอก แล้วก็ ไอ้ตรงตำแหน่ง sternum แล้วก็ใช้มือประกบ แล้วก็ตัวตั้งฉากกับผู้ป่วย เก้าสิบ องศา แล้วก็กด ด้วยอัตราร้อย ร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที กด สามสิบครั้ง
ต่อการเป่าสองครั้ง
แล้วก็เป่าปากสองครั้งทำการเซตกดลึกลงไป สองถึงสองจุดสี่ นิ้ว ครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสองและสิบสามและสิบสี่และสิบห้าและสิบหกและสิบเจ็ดและสิบแปดและสิบเก้าและยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองและยี่สิบสามและยี่สิบสี่และยี่สิบห้าและยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดและยี่สิบเก้าและสามสิบ
เป็นท่าเตรียมพร้อม อ๋อ
ครับ เอ่อ
เช็ค ดู
เปิด
ดูทางลมหายใจนะครับด้วยท่า Head Tilt Chin Lift นะครับ
ท
แล้วก็เช็คว่ามีเศษอาหารมีอะไร ติดหลอดลมหรือเปล่าครับ
Head tilt chin lift
ดูไม่มีนะครับ
ำมี
มีก็เขี่ยออกครับโดยด้านตรงข้ามของตัวเองนะครับ
เคลียร์ดิเคลียร์เอาเคลียร์
แล้วก็ทำท่าเดิมครับ แล้วก็เริ่มการเป่าปากครับพร้อม
จะสั่นทำไมวะ พี่อย่างนี้ละสั่นเนี่ยเอา
พร้อมดูหน้าอกนะครับว่าเริ่มหน้าอกเริ่มขยายขึ้นหรือเปล่า สองครั้งนะครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ทำการหายใจต่อครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบเอ็ดและสิบสองและสิบสามและสิบสี่และสิบห้าและสิบหกและสิบเจ็ดและสิบแปดและสิบเก้าและยี่สิบและยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองและยี่สิบสามและยี่สิบสี่และยี่สิบห้าและยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดและยี่สิบเก้าและสามสิบ
พัก
ลองดูนะครับ
เฮ้ย มันครบสองรอบแล้วเหรอ
ต่อไป เป่าปากนะครับสองรอบ แล้วก็เช็คกันดูครับ ชีพจรมาแล้วครับผม ก็ท่าผู้ป่วยครับอยู่ในท่า
Recovery Position
แขนซ้ายครับ คว่ำ ไป
อ่ะเปลี่ยนคนสอบ